เป็น 10 ตัวละครสายแดกแหลกชิโร่น้องแมงมุมจากเรื่องแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะชิโร่นี่ก็เป็นคนที่เป็นสายกินที่กินปลาล่ำปลาเหลือกินไม่เหลือกินทุกๆอย่างตอนเกิดมาก็ต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาหารกันแล้วไม่มีอะไรกินก็ต้องกินพี่น้องตัวเองพอหลุดพ้นจากตรงนั้นได้ก็ต้องต่อสู้กับ monster ต่างๆเพื่อกินกินกินและวิวัฒนาการกินไปเรื่อยน้องก็ใฝ่ฝันว่าจะมีอาหารได้กินอาหารหรูๆซะบ้างแต่เนี่ยได้กินแต่ monster รสชาติน่าเบื่อซ้ำซากเกินไปแล้วและทุกการฆ่าทุกการต่อสู้ของน้องแมงมุมหรือน้องชิโร่นะครับเธอต้องกินศัตรูของเธอให้หมดไม่ให้เหลือเพื่อเป็นการเคารพแก่คู่ต่อสู้ที่เธอได้เอาชนะไปคือใครดู anime นี่10แทบจะ10ตอนแรกเลยกินกินอย่างเดียวสู้และกินสู้และกินระหว่างการต่อสู้ก็ยังอุตส่าห์กินได้แล้วพอออกจาก dungeon กลายเป็นผู้ศรัทธาคนเอาอาหารให้โอ้ยน้องชิโร่ดีใจคนเอาอาหารมาให้ดีใจจุงเบยกินแหลกกินเรียบกินทุกๆอย่างแต่หลังจากพ้นช่วงนั้นไปก็ไม่ค่อยจะกินแหลกเท่าไหร่แล้วแต่เปลี่ยนจากกินเนื้อไปกินเหล้าแทน